ได้159อีก
บ่ว่าอันแม่นตีไอ้ใจเนี่ยนะเอาใส่น้ำหนึ่ง มันก็มาออกวังหนึ่งเดี๋ยว159นั่น
159ที่เขาเห็นแม่ตะเคียนน่ะ
เออ
ได้สามตัวทั้งล่างทั้งบนเลยตัวสวัสดี
บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ย เพราะว่ามันฝันว่าจะอุ้มลูกน้อยทั้งบ้านบัดนี้ได้แท้เลขออกบ้านเลขที่
มาที่ 29
บ้านเลขที่ 29 129อ่ะ
โอ้
มันออก29น่ะ
บัดนี้มาได้29ทีนี้
59
โอ้ได้59ได้แม่ตะเคียน
ไอ้นี่แม่ตะเคียนนั่นล่ะที่ว่าตายเห็นแล้วก็เลยซื้อ
โอ้
เพราะว่าดวงโตนั่นมันเคยแต่ซื้อตัวเองมันบ่ใครนี่นะคนอื่นก็ซื้อให้
โอ้ให้
คันเราเห็นแล้วต้องให้คนอื่นซื้อให้ไง
ห้ามซื้อเจ้าของห้ามไปหา
บ่ใครซื้อเจ้าของ
ก็สิได้ดวงนำเพิ่นถึงว่าได้เลขมาแดงจึ้งครึ่งก็ซื้อจังไดก็บ่ถูก
ซื้อจังไดก็บ่ถือ
คันว่าให้ผู้อื่นไปซื้อให้เขียนให้ผู้อื่นไปซื้อให้ในเด้อสิค่อยได้
แล้วก็ได้
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีช่วงเช้าๆของวันอาทิตย์ที่ 23 นะครับ กุมภาพันธ์ 2565 นะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปตามแนวทางของป้าเบ้าตาทิพย์นะครับ พูดกับป้าเบ้าครับเดี๋ยวจะไปถามนะครับว่าความฝันของป้าเบ้างวดนี้ป้าเบ้าฝันหรือยังหรือแบบใดจังใดนะครับหลังจากที่ไปเห็นอยู่แม่ตะเคียนนะครับเนาะที่แอดมินได้ลงให้นะครับป้าเบ้าเพิ่นให้9559นะครับแต่งวดนี้นะครับป้าเบ้าเพิ่นสิมีแนวทางบ่หรือจังใดนะครับโอ้นะครับป้าเบ้านะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจเด้อนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเปิดการมองเห็นให้เราด้วยนะครับ โอ้ป้าเบ้าจูงงัวมาหมอกเยอะครับผมเช้าวันอาทิตย์ที่ 23ป้าเบ้าสวัสดีจ้า โอ้ไปจะได้ความฝัน
โอ้ย มันว่าแต่ได้ลอยน้ำ
ลอยน้ำ โอ้ยงวดบางก่อนเนาะเห็นอยู่แม่ตะเคียนเนาะ
ว่าแม่น้ำ
หมานมองงวดบางหนึงเนี่ย
หมานอยู่
โอ้ งวดบางหนึงนี่เห็นอยู่แม่ตะเคียน
เห็นที่แม่ตะเคียนเด้หาเก้าเด้
59
เออ
พี่น้องก็สิมีโชคหลายคนเติบไปตัวเนาะบางหนึงเนาะสำหรับแนวทางของป้าเบ้า งวดนี้สิบ่ไปจุดอีกบ่ป้าเบ้างวดนี้ บ่ไปขออีกทีวันพระมื้อใดล่ะครับ
อยู่
วันพระมื้อใดตรงวันใด
มันพระบอก
วันพระตรงมื้อใดเนาะวันพระ เดี๋ยววันพระค่อยไปจุดเนาะ
จ้า
แล้วแนวทางของป้าในงวดนี้ป้ามีความฝันหรือบ่ครับสำหรับแนวทางความฝันของป้าเบา
ฝันว่าผัวขี่ช้างมาเฮียนนักเขาเนี่ยล่ะ
โอ้
วันนี้ขี่ช้างโพกล่าง วันนี้ผัวมันขึ้นหัวช้าง
ครับ
หัวช้างมันหัวมันมัด สร้างมัดตัวเองไม่ใส่สร้างไว้ บ่ลงสร้างขี่หัวเธอเรือเธอเรือไว้ยันตกนะ ล่ะ เก้ายันว่าเก้า
อย่ามาเก้าอีก เดี๋ยวจอดรถจะเข้ากัน
เก้าหกเก้า
แล้วสงอยปล่อยหมดได้แล้วบัดนี้
จะไปผูกฟากถนนใหญ่
โอ้ไล่ไปไกลเติบอยู่ตัวนี้
ไปอยู่
อ่ะเว้าต่อมึงว่าจะได้บัดทีนี้
ย่านเป็น69ไง
ย่านเป็น69
เออย่านมันมา69อีกพอคนผู้ชายขี่ช้าง ช้างก็เก้า
ช้างน้ำเก้า
น้ำเก้าแล้วคนก็ว่าเจ็ดเนาะ ช้าง แต่คนก็เป็นขี่หัว ขี่ตั้งหัวมันยอมลงได้ยันตกช้างกะ
เฮ้ยมันสิบ่เทิงพุ่นติ
ฮะ
มันสิบ่ออกเทิงพุ่นติ
ออกเทิงบนเนี่ย
เนาะ คันว่าอันนี้เนาะอันน่าสิเป็นบนก็ได้ ตัวใดก็เขียนให้พี่น้องเฮามึง
เฮ้ย
ตัวใดเดี๋ยวหาเขียนก่อน
เนี่ยว่าสิมาเกาะข่อยมาเลยเขาว่าสิเกาะขวบมาน้ำเนาะ ขึ้นมาปานนี้มาว่าบ้านคนขาย คนมาซื้อผ้าไหม ผ้าไหมว่าสิเอาหมดเลยอุ้ยเอาไปก่อนไปจะได้หมดตัวสิ เอาไปหมดเลยล่ะเพิ่นว่า ใส่ตรงละ 3,000 เด้อเพิ่นว่า
เป็นตัวใดแล้วบัดนี้
ก็บ่ฮู้คือกัน
แต่ได้แล้ว69
อย่าไปเป็น69ไงคนขี่ช้าง
69ตัวเดียวโคโลนี่
ผู้ชายก็จักสิเอาน้ำหยังน้ำหางก็ว่าน้ำหาน้ำหกนั่นล่ะ
เอา6996เนาะ6996
เออลองมึง
6996เด้อพี่น้องเด้อ
ลองมึง
96พร้อมเอากลับไปพร้อมครับ
จะไปเอา
เดี๋ยวต้องมารอเมืองรูปนั่นธูปแม่ตะเคียนอีกทีหนึ่งเนาะไปขอแม่ตะเคียนอยู่บ้านตลาดอีกหลังจากที่ขอแม่ตะเคียน ไปเมืองแม่ตะเคียนเพิ่นให้5995หมานปานใดงวดมาหนึ่งนี่
หมานอยู่50 บาทบ่มีเงินซื้อ
คักเติบอยู่ตัวนี้ป้าเบ้านี่
ซื้อในไลน์อันเขาซื้อในอันเขาได้ ก็ได้เต็มอยู่ ก็บ่มีเงินนั่นล่ะ
อ่ะทวนฝันใหม่มึงทวนฝันใหม่มึงเอาให้อีกเที่ยหนึงนะครับพี่หาน้องเพิ่นฟังเพิ่นบ่ทันเข้าใจชัดๆนะ
ฝันว่าผัวขี่ช้างมาเฮียนตัวเองนี่
เฮียนผมนี่
เออจ้า ช้างแล้วว่าโอ้ยเจ้าเพียงบ่ลงลงบ่ลงดอกขี่หัวช้างบ่เวียงยันช้างเวียง มันก็ตกบัดนี้ก็เอาเพิ่นว่าเพิ่นมัดคนใส่ช้าง มัดตัวเองนี่ใส่ช้างไว้เทิงหัวเลย
โอ้บ่อยากให้ตก
บ่อยากให้ตก คือมัดไว้เทิงหัวเลย บ่ลงติบ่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 เพิ่นว่า นี่แหละ ก็สิว่ายันเป็น69ไง ต่องวดเลยฝันมาต่องวด เลขออกงวดปุ๊บก็มาฝันเลยคืนนั้น
เลขออกปุ๊บฝันเลย
เออมาฝันเลยแปลกคือกันว่าสิดอก
สิได้โชคไงได้ก็ฝันเห็นช้างนี่ก็ฝันลักษณะแบบนี้ก็ฝันว่าขึ้นช้างแล้วบ่ลงย่านตกพร้อมนี่แสดงว่า
นี่ล่ะผัว
แสดงว่าอยู่เทิงเด้อพี่น้องนะครับ อาจจะอยู่เทิงก็ได้ คือว่า 6996 หรือว่าสิซื้อขึ้นก็ได้ คือว่า
ซื้อขึ้นหรือสิซื้อลงก็ได้แล้วแต่
7จังซี่นะครับ
เออ
6เป็น 7ครับ 6เป็น 7 9ก็น่าสิคันซื้อขึ้นอีกก็เป็น 10 10ก็เป็น 0ตัวนี้ อ้าว 70ก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะ พี่น้องซื้อขึ้นซื้อลงเด้อนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ลงเนาะเอาเสียกมัดไว้
เอาเสียกมัดในขี่คนขี่นะเอาเสียกมัดติดกับช้างไว้ย่านตก
สร้างนี่น้ำเก่า
สร้างน้ำเก่าพลคนเขาก็บอกว่าน้ำเก่าแต่ละ คนว่าเจ็ด
น้ำเจ็ดก็แม่น
ไม่เจ็ดกับแมนแต่ผู้ชายนี่เขาจะตีใส่ลักษณะว่าผู้ชายนี่เป็นน้ำหาน้ำหก
น้ำหาน้ำหก
ขี่ตั้งหัวเนาะขี่ตั้งหัวกระหยัดเป็นหกไง
โอ้เอาอยู่สูงเนาะ
อยู่สูง
อยู่สูงก็ตีขึ้นไป
เออตีขึ้นไว้หกกับเจ็ดตั้งตัว
หก พี่น้องเอาไปตีแต้มขึ้นเด้อนะครับเอาเขียนให้พี่น้องเราเป็น76เนาะ
เออ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
76
ลองมึง76ยัง7 9 79นี่76
จังก็ 79
เออยังมันเป็น79ไง
เอา
76ก็ได้แล้วแต่
อยู่น้ำเหนียเนาะ 76
อยู่ในนี้นั่นละ
เอาพี่น้อง นี่
เออ
ก็เลขบ่หลายตัวนะครับเด้อตัวนี้ก็คือตัวกลับ นะครับตัวนี้คือตัวกลับ
ตัวกลับซื่อๆ
ตัวนี้คือตัวกลับซื้อส่วนเลขก็มีแค่3ตัวนะครับ
อย่ามันเป็น79หรือ69นั่นล่ะ
นี่ แคบไว้เด้อครับเด้อป้าเบ้าคนฝันแม่นนะครับป้าเบ้าตาทิพย์นะครับผมนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิไปเมืองอยู่แม่ตะเคียนอีกทีหนึงนะครับหลังจากแม่ตะเคียนนี่ก็ให้หา995นะครับหลายท่านอาจจะได้รับชมคลิปเนาะนะครับในมื้อนั้นนะครับแต่เลขธูปนี่ก็ถือว่าบ่เข้าเลขธูปแต่ว่าป้าเราไปเห็นอยู่ในขอนตะเคียน
บอกเลขถูกว่าเขา เป็นนครตะเคียนเอง
เห็นอยู่หมองนี้หมองนี้เราบอกว่าที่นี่นี่นี่เห็นสิได้อยู่หมองนี้ประจำ ในหมองนั้นประจำตลอด หมองที่ป้าเราเห็นหมองที่เราเคยท่านะครับท่านผู้ชมเด้อ แล้ววันพระมื้อใดเราบาดที่นี่เขาสิไปนำมื้อนี้
โอ้โหคือกัน
บ่แม่นมื้อเลขออกติป้า สิบ่แม่นมื้อเลขออกติล่ะ
โอ้ไล่ๆเมืองเลยเด้อ
ครับเดี๋ยววันพระ
บ่ได้ออกก็สิย่างไปเมืองอยู่
ก็บ่แม่นใกล้ๆแล้วบ่วันพระเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันพระมื้อใดค่อยติดตามเด้อพี่น้องนะครับผมสำหรับวันพระเราจะไปจุดกันอีกที่แม่ตะเคียนบ้านท่าลาดนะครับสถานที่แห่งนั้นที่เคยบูเสือก็มาทำพิธีขอนะครับ
เออ
แคปอีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้องนะครับแคป นี่คือเป็นเลขความฝันนะครับเด้อนะครับย้ำเป็นเลขความฝันนะครับเป็นเลขความฝันนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เดี๋ยวความฝัน ตีเอาซื่อๆดอกเป็นเลขความฝัน
แต่ป้าเบ้าเพิ่นก็ฝันแม่นอีหลีครับผมฝันแม่นฝันแน่นฝันถืกมาตลอดนะครับสำหรับป้าเบ้า
น้ำมันก็หนึ่งอยู่เลยบ่159โอ้ย
159บ่
บ่ว่าเมื่อกี้นั่นดี 159 ก็เห็นความฝันนั่นดี
โอ้ความฝัน 159 มันแตก3 ตัวเลยตัวนั้น
แต่หนึ่งมันน้ำก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วว่าจีดอก
แตก3ตัวเลยตัวนั้นเนาะ
ก็เป็น บัดนี้ก็ว่าฝันว่าตอนนี้อุ้มลูกน้อยนี่แล้วถึงเฮียมาที่บ้านเลขที่ออกนี่29เธอเลย
29
บ้านเลขที่
มาได้ที่2992บัดที่นี้มาฝันได้159อีก
บ่ว่าอันแม่นตีไอ้ใจเนี่ยนะเอาใส่น้ำหนึ่ง มันก็มาออกวังหนึ่งเดี๋ยว159นั่น
159ที่เขาเห็นแม่ตะเคียนน่ะ
เออ
ได้3ตัวทั้ง ล่างทั้งบนเลยตัวสวัสดี
บัดนี้ก็เลยว่าอุ้ย เพราะว่ามันฝันว่าตุ้มลูกน้อยทั้งบ้านบัดนี้ไปแต่เลขออกบ้านเลขที่
มาที่ 29
บ้านเลขที่ 29 129
โอ้
มันออก29นะ
บัดนี้มาได้29ทีนี้
บ่ฝันได้มาฝันขี่สร้างนี่ล่ะผัวขี่สร้าง
บ่หากอันได้50เหรียญได้ไหม50บาทได้ไหม
50 บาทนะ59
โอ้ได้59ได้แม่ตะเคียน
ไอ้นี่แม่ตะเคียนนั่นล่ะที่ว่าตายเห็นแล้วก็เลยซื้อ
โอ้
เพราะว่าดวงโตนั้นมันเคยแต่ซื้อตัวเองมันบ่ใครนี่นะคนอื่นก็ซื้อให้
โอ้ให้
คันเขาเห็นแล้วต้องให้คนอื่นซื้อให้ไง
ห้ามซื้อเจ้าของห้ามไปหา
บ่ใครซื้อเจ้าของ
ก็สิได้ดวงนำเพิ่นถึงว่าได้เลขมาแดงจึ้งครึ่งก็ซื้อจังได๋ก็บ่ถูก
ซื้อจังไดก็บ่ถือ
คันว่าให้ผู้อื่นไปซื้อให้เขียนให้ผู้อื่นไปซื้อให้แหน่เด้อสิค่อยได้
แล้วก็ได้ เมื่อกี้ก็บอกเขาซื้อให้แต่เขาก็บ่ซื้อให้ก็เลยบ่ได้ก็สั่งกับของซื้อหลายๆ
โอ้
เขาว่าเขาลืมเขาว่า
โอ้ป้าเบ้าตาทิพย์ป้าเบ้าคนมีเส้น
ดวงละดวงเป็นได้ดวงเขาก็เห็นเลขแล้วเขาบ่ใคร ให้คนอื่นซื้อให้
โอ้อ่ะนะครับขอบคุณป้าเบาหลายๆนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆครับป้าเบาสวัสดีครับ
จ้า จ้า เออ จ้า
นะครับพี่น้องป้าเบาเพิ่นเอางัวมาปล่อยครับ แอดมินก็สิได้เดินทางต่อครับผมนะครับเดินทางกลับนะครับนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเช้าวันที่23วันอาทิตย์นะครับ นะครับเดี๋ยวจังใดพี่น้องกันลองไปวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อสำหรับแนวทางของป้าเบ้านะครับคนฝันแม่น1กุมภาพันธ์นะครับ65นะครับ6 9 7 6 7 9นะครับ96นั่นคือเป็นตัวกลับเด้อนะครับเพิ่นให้มา3ตัว3หางเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีการเคลื่อนไหวจะได้อีกหมายถึงว่าไปจุดหรือไปทำพิธีอยู่ที่ศาลแม่ตะเคียนอีกนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะลงให้อีกทีหนึ่งเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวพบกันใหม่ในอีกคลิปต่อๆไปนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามเดี๋ยวไปตามอาจารย์น้องปือต่อเด้อนะครับแล้วก็หลักกิโลแล้วก็หลายๆที่นะครับแล้วก็น้องน้ำหวานที่เรายังไม่ได้ตามนะครับเดี๋ยวเราไปตามนะครับผมนะครับสนิทกันนะครับพี่น้องสวัสดีครับเฮงๆรวยๆอยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้างอย่าลืมติดตามเด้อ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง